สวัสดีครับพบกันเหมือนเดิมนะครับ ตัวพระเครื่องนะครับ พระเครื่องทั่วไทยตัวพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ ช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะครับ 0966614848 นะครับนี่เห็นหน้าพระแบบนี้อีกแล้วโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นวันแม่นะครับ วันนี้ผมจะลงก่อนนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมวันแม่ผมอาจจะมีธุระนะครับ มาจัดให้ก่อนเลยนะครับ ลูกค้าใหม่ขอโอนเลยนะครับ ชุดโปรโมชั่นนะครับ ลูกค้าใหม่ขอโอนเลยนะครับ ลูกค้าเก่าปลายทางได้นะครับ ไม่มีผลัดเปลี่ยนสลับพระนะครับ ไม่มีสลับเปลี่ยนพระนะครับ ไม่มีจองนะครับไม่มีจองนะครับ ขาย <coughs> ชุดนี้ชุดที่1นะครับ4ชุด 1,000 นะครับ ชุดละ300 บาทนะครับ4ชุด 1,000 นะครับ ส่งฟรีนะครับ ลูกค้าใหม่ขอโอนเลยนะครับ ลูกค้าเก่าปลายทางได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีจองไม่มีสลับเปลี่ยนพระนะครับชุดนี้ชุดที่1นะครับ ชุดต่อไปเลยนะครับ ชุดนี้ชุดที่2ครับผมนี่นะครับ ใครไว้ก่อนได้ก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่2นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่3นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่3ครับผม นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่3ครับ ชุดต่อไปครับ ชุดที่4นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่4นะครับ <coughs> ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่5นะครับ นี่นะครับ เป็นชุดหลวงปู่ศิลานะครับ ชุดนี้ชุดที่5นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่5นะครับ ชุดต่อไปเลยนะครับ ชุดที่6นะครับ นี่นะครับ จัดโปรโมชั่นนะครับ คืนกำไรให้ลูกค้าวันแม่นะครับ ชุดนี้ชุดที่6นะครับ ต่อไปนะครับ ชุดที่7นะครับ ชุดละ300 4ชุด 1,000 จัดส่งฟรีลูกค้าใหม่โอนเลย ลูกค้าเก่าปลายทางได้เหมือนเดิมครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่7นะครับ อันนี้ท่ามาไฟพิมพ์กลางนะครับท่ามาไฟออกหลวงพ่อเงินนะครับ ชุดนี้ชุดที่7นะครับ ชุดต่อไปครับผมชุดที่8นะครับ นี่นะครับ ชุดพระกุนะครับ ชุดนี้ชุดที่8นะครับ ชุดต่อไปครับ ชุดที่9ครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่9นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่9ครับผม ชุดต่อไปเลยนะครับ ไปไว้หน่อยต้องขออภัยนะครับ ต่อไปนะครับ ชุดนี้ชุดที่10นะครับ นี่นะครับ ชุดหลวงปู่ศิลานะครับสิริจันโทนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่10นะครับโอ้โหจัดให้เยอะแยะเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่10นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่10ครับผม ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่11นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่11นะครับนี่นะครับ หลวงพ่อเอียหลวงปู่เอี่ยมนะครับหลวงพ่อพิบูลครับ ชุดต่อไปครับชุดที่12ครับผมนี่นะครับชุดนี้ชุดที่12นะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่13นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่13เลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่13ครับ ชุดต่อไปครับผม ชุดที่14ครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่14นะครับ นี่นะครับ ชุดละ300บาทนะครับ4ชุด 1,000 นะครับโปรโมชั่นวันแม่แห่งชาตินะครับ จัดให้ก่อนนะครับเผื่อพรุ่งนี้ผมมีธุระไม่ว่างนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่15นะครับ พรุ่งนี้อาจจะว่างตอนเย็นก็มาจัดชุดพระราคาแพงอาจมาขายราคาถูกนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับถ้ามีเวลาว่างนะครับเพราะลูกสาวก็ป่วยนอนโรงพยาบาลด้วยไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอเหมือนกันกำลังระบาดเลยนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับใครมีแม่ก็ดูแลแม่ด้วยนะครับ รัก วันแม่แห่งชาตินะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่16นะครับนี่นะครับ นี่เลยชุดพระสมเด็จนะครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับคืนกำไรให้ลูกค้านะครับฝากติดตามไว้เลยนะครับกดถูกใจไว้เลยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ 5,000 Subscribe แล้วนะครับ ต่อไปนะครับชุดนี้ชุดที่7แล้วนะครับไอชุดนี้ชุดที่17นะครับขออภัยนะครับชุดนี้ชุดที่17นะครับนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่17ครับ ชุดต่อไปครับชุดที่18ครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่18นะครับ นี่นะครับพระรอดบางขุนพรหมพระสายเหนือนะครับชุดนี้ชุดที่18ชุดต่อไปครับ ชุดที่19ครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่19ครับผม นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่20นะครับนี่เลยพระกุนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่20ครับนะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่21นะครับ นี่เลยนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่21นะครับนี่นะครับหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเงินพิมพ์ชาวบ้าน ชุดต่อไปเลยนะครับชุดที่22ครับผมนี่นะครับหลวงปู่ศิลานะครับใครจะเหมาหลวงปู่ศิลาจัดไปเลยนะครับมีหลายชุดนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่22ครับผม ชุดต่อไปครับชุดที่23ครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่23ครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่23นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่24ครับนี่นะครับเหรียญปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่24นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่25นะครับนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่25นะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่26ครับผมนี่นะครับชุดนี้ชุดที่26นะครับ จัดไปจุกๆเลยนะครับโปรโมชั่นวันแม่แห่งชาตินะครับคืนกำไรให้ลูกค้านะครับจัดก่อนไปเลยนะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่27นะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่27นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่28ครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่28นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่29ครับผม นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่29นะครับ ชุดต่อไปเลยนะครับ ชุดที่30ครับผมนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่30แล้วนะครับ นี่นะครับเดินทางมาชุดที่30นะครับใครมีไลน์ขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยนะครับโทรมาปิดก่อนได้ก่อนนะครับสวยสมบูรณ์ทุกองค์นะครับไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่31นะครับนี่นะครับเป็นชุดนางพญานะครับเข่าโค้งเข่าตรงนะครับ นี่นะครับเทวดานะครับชุดนี้ชุดที่31นะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่32นะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่32ครับผม นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่33ครับนี่นะครับ ปู่สุขนะครับเนื้อผงคุกรักแล้วก็หลวงพ่อเงินนิยมองค์หนึ่งนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่33นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่34ครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่34นะครับ นี่นะครับ4องค์ไปเลยนะครับจุกๆนะครับปกหลวงปู่ทิมไม่ตัดปีกนะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่35นะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่35นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่35ครับผม ชุดต่อไปครับชุดที่36นะครับ นี่เลยชุดนี้ชุดที่36นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่36นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่37นะครับนะชุดหลวงปู่ศิลาอีกเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่37นะครับนี่นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่37นะครับ ชุดต่อไปครับผมชุดที่38ครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่38นะครับ โปรโมชั่นวันแม่แห่งชาตินะครับจัดให้ก่อน1วันเลยนะครับพรุ่งนี้เพื่อมีธุระไม่ว่างนะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่39นะครับชุดละ300บาทนะครับ4ชุด 1,000 นะครับส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ลูกค้าใหม่ขอโอนเลยนะครับลูกค้าเก่าปลายทางได้เหมือนเดิมนะครับมาชุดต่อไปครับชุดที่40นะครับนี่นะครับ มาถึงชุดที่40แล้วนะครับนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่40นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่41นะครับ นี่นะครับเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับ ชุดนี้ชุดที่41นะครับ นี่นะครับ6เหรียญจุกๆไปเลยนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่41นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปเลยนะครับ ชุดที่42นะครับ นี่นะครับจัดไปเลยนะครับนี่นะครับ อันนี้เนื้อชินนะครับพิมพ์สองหน้านะครับวัดพับนะครับนี่นะครับ นี่นะครับพระล่วงยืนนะครับชุดนี้ชุดที่42นะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่43นะครับ นี่นะครับหลวงปู่ศิลาอีกแล้วนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่43นะครับชุดหลวงปู่ศิลานะครับนี่นะครับ จัดไปเลยนะครับจุกๆอีกหนึ่งชุดนะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่44นะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จคะแนนบางขุนพรหมนะครับ ชุดนี้ชุดที่44นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่45นะครับนี่นะครับเหรียญนะครับ ชุดนี้ชุดที่45นะครับนี่นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่46ครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่46นะครับนี่นะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่46นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่47ครับ นี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่47นะครับ ชุดต่อไปเลยนะครับ ชุดที่48ครับมาบางขุนพรหมพิมพ์คะแนนเช่นกันนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่48นะครับ ชุดต่อไปเลยนะครับ ชุดที่49ครับผม นี่นะครับเนื้อชินนะครับชุดนี้ชุดที่49นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่50แล้วนะครับนี่นะครับเดินทางมาถึงชุดที่50แล้วนะครับ ชอบชุดไหนทักทายกันมาเลยนะครับโทรก่อนได้ก่อนนะครับชุดละ300บาทนะครับ4ชุด 1,000 นะครับส่งฟรีนะครับลูกค้าใหม่ขอโอนเลยนะครับลูกค้าเก่าปลายทางได้เหมือนเดิมนะครับมาเลื่อนไป ต่อไปชุดที่51นะครับถึง70นะครับเพราะว่ามีแค่70ชุดนะครับ มีแค่70ชุดนะครับช่องทางการติดต่อของผมเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ 0966614848 นะครับ ID Line กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันเลยนะครับ มา ชุดนี้ชุดที่51นะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่51นะครับจัดไปเลยนะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่52นะครับนี่นะครับ สมเด็จเก้าชั้นวัดเกตนะครับจอบเล็กนะครับนี่นะครับแล้วก็เหรียญ พ่อแดงทุ่งคอกนะครับชุดนี้ชุดที่52นะครับ ชุดต่อไปครับชุดที่53นะครับ นี่นะครับชุดหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนี่นะครับ ชุดนี้ชุดที่53นะครับชุดหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่นะครับ นี่เลย ชุดต่อไปนะครับอุ้ยชุดที่54นะครับนี่นะครับชุดเหรียญนะครับชุดเหรียญ ชุดนี้ชุดที่54นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่55นะครับนี่นะครับชุดหลวงปู่ศิลาอีกแล้วนะครับ ใครจะเหมาจัดไปเลยนะครับหลวงปู่ศิลานะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่65นะครับเอ้ยชุดนี้ชุดที่55นะครับขออภัยนะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่56นะครับนี่นะครับเป็นชุดพระปิดตานะครับ นี่นะครับชุดพระปิดตานะครับ นี่เลยชุดนี้ชุดที่56นะครับ นี่นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่57นะครับนี่นะครับขุนแผนนะครับนางพญานะครับ นี่ครับลีลาเม็ดขนุนนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่57นะครับ ชุดต่อไปนะครับ ชุดที่58ครับผมนี่นะครับเทวรูปรูปพ่อกวยนะครับปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ นี่นะครับชุดนี้ชุดที่58นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่59นะครับนี่นะครับเหรียญนะครับพ่อโอภาสีหลวงพ่อปานนะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดที่59นะครับ ชุดต่อไปนะครับชุดที่60นะครับนี่นะครับจัดไปเลยนะครับชุดนี้ชุดที่60แล้วนะครับนี่นะครับ